สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TP คนรักดีนะครับ วันนี้เราก็มีสวนทุเรียนแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกแล้วนะครับ สวนทุเรียนแปลงนี้มาพร้อมกับผลผลิต เก็บผลผลิตขายต่อปีนี้ได้เลยนะครับ ต้นทุเรียนแต่ละต้นออกดอกออกผล ดกๆเลยนะครับ ต้นทุเรียนก็ยังสาวๆ สามารถเก็บผลผลิตยาวๆได้อีกหลายสิบปีเลยนะครับสวนทุเรียนแปลงนี้มีเนื้อที่ตามเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนส4จ 13 ไร่ 2 งานโฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ พิกัดอยู่ที่อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยอง มีต้นทุเรียนทั้งหมด 260 ต้น อายุ 8 ปี ต้นทุเรียนสวยสมบูรณ์งามทุกต้นเลยนะครับ แล้วก็ยังมีมังคุดอีก 60 ต้น พร้อมเก็บผลผลิตขายต่อปีนี้ได้เลยนะครับ เป็นสวนสำเร็จระบบน้ำระบบไฟ เดินไว้ครบวงจรทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนน้ำที่ใช้ทำการเกษตรรดต้นทุเรียน ก็ใช้น้ำในคลอง เป็นคลองน้ำขนาดใหญ่นะครับ มีน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปี น้ำไม่เคยแห้งไม่เคยขาดเลยนะครับ มีฝายทดน้ำติดกับสวนทุเรียนของเราอยู่ทางด้านหลังนะครับ ความยาวคลองน้ำขนานกับสวนทุเรียนของเราก็ประมาณ 30 เมตร ส่วนไฟฟ้าที่ใช้ก็เป็นไฟฟ้า 1 เฟส เป็นไฟ single phase นะครับ มีแรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ประมาณ 220 ถึง 230 โวลต์นะครับ เป็นไฟบ้าน มีบ้านพักเจ้าของสวนอีกหนึ่งหลัง เป็นบ้านพักหลังใหญ่นะครับ ขนาด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ และ 1 ห้องครัวนะครับ มีบ้านพักคนงานอีก 1 หลัง เป็นบ้านแถวมี 3 ห้องนอนนะครับ แล้วก็ยังมีเรือนรับรอง เป็นบ้านเรือนไทยอีก 1 หลัง พร้อมแอร์ 1 ตัวนะครับ และมีศาลาอเนกประสงค์อีก 2 หลังนะครับ มีหลังใหญ่กับหลังเล็ก บริเวณโดยรอบสวนทุเรียนก็จะล้อมรั้วไว้ทั้งหมดเลยนะครับ ราคาขายไร่ละ 1,500,000 บาท ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจ นัดชมเข้าดูสวนทุเรียนได้ทุกวันเลยนะครับ ส่วนเรื่องราคาท่านก็สามารถที่จะพูดคุยต่อรอง กับท่านเจ้าของสวนท่านได้โดยตรงเลยนะครับ ส่วนเรื่องการเดินทางเข้าออกก็ยิ่งสะดวกสบายมากเลยนะครับ ด้านหน้าสวนทุเรียนของเราติดถนนคอนกรีตสาธารณะ เป็นถนนคอนกรีตที่ใหญ่รถสวนกันได้อย่างสบายเลยนะครับ ความยาวขนานตามถนนประมาณ 70 เมตร อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้านไม่เปลี่ยวนะครับ และก็ยังอยู่ใกล้ภูเขาเป็นภูเขาชะเมา วิวสวยๆ บรรยากาศดีๆนะครับ เหมาะทำบ้านสวน บ้านพักวัยเกษียณ และส่วนทางด้านหน้าบ้านก็สามารถที่จะเปิดร้านค้าได้ด้วยนะครับ อยู่ไม่ไกลจากถนนสุขุมวิทก็ประมาณ 15 กิโลเมตร ท่านผู้ชมท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Line TikTok ทางช่อง TP คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ